ในวันที่ปัญหาทุกอย่างมันถาโถมมาที่เรา บางทีเราก็รู้สึกเหนื่อยและท้อ บางทีเรารู้สึกรับไม่ไหว เราก็ต้องมีวิธีฮีลใจตัวเองในวันที่เราไม่มีใคร หรือไม่มีไหล่ให้ซบ และนี่คือ สี่ วิธีแก้ใจเบื้องต้นสำหรับคนที่รู้สึกเหนื่อยจนอยากจะหายไปสักพัก เผื่อใครกำลังรู้สึกเหมือนกันอยู่ ข้อที่ หนึ่ง พูดกับตัวเองเหมือนเพื่อนที่รักเราที่สุดว่า เหนื่อยก็พักได้นะ ไม่ต้องเก่งตลอดเวลาก็ได้ เพราะเราก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่รู้สึกเหนื่อย ท้อ และเศร้า อยากจะพัก ข้อที่ สอง ตัดเสียงของคนรอบข้าง และฟังเสียงหัวใจตัวเองให้ชัด เสียงนั้นอาจจะเป็นคำสบประมาท คำดูถูกนินทา คำพูดเกี่ยวกับเรา การเปรียบเทียบ เราฟังเสียงคนรอบข้างมากเกินไป มันทำให้เรารับกับพลังงานลบ เพราะฉะนั้นอยู่กับตัวเองแล้วฟังเสียงหัวใจ เพราะนั่นคือสัญญาณเตือนที่แม่นยำที่รักเราที่สุด และจงทำบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้เรารู้สึกสงบ แม้สิ่งนั้นจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆก็ตาม เช่น การเล่นกับแมวหรือการอยู่กับธรรมชาติ จะช่วยเยียวยาให้เรารู้สึกดีขึ้น ข้อที่ สาม เปลี่ยนจากวันนี้เราต้องผ่านมันไปให้ได้ เป็นขอให้วันนี้เป็นวันที่เบาที่สุด วันหนึ่งก็พอ ไม่ต้องเร่งตัวเองให้หายดี ให้เวลาได้กอดตัวเองบ้างก็พอ ข้อที่ สี่ เตือนใจตัวเองว่าเราเคยผ่านวันที่แย่ๆกว่านี้มาแล้ว และวันนี้ก็เช่นกันมันจะผ่านไปเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา และจำไว้ว่าเราเป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง เราเข้มแข็งได้ เราเหนื่อยได้ แต่อย่าหมดศรัทธาในตัวเองนะคะ เราเข้มแข็ง เราเป็นนักสู้แค่ไหน เราเท่านั้นที่รู้ นี่คือวิธีฮีลใจสำหรับคนที่ไม่มีไหล่ให้ซบเลย โสด อินดี้ สู้ต่อไปค่ะ ทำสิ่งที่เรารัก รักในสิ่งที่เราทำแล้ว สิ่งนั้นทำให้เรามีความสุข